กินได้หรือยังกินได้หรือยัง ได้แล้วก็ให้ไปเลย กินเข้าไปเยอะๆขยายพันธุ์ออกมา นี่แหละผลงานชิ้นโบแดง เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKaoKung Kub นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะเราก็อยู่กับเกม minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะผมนะใน EP นี้นะผมนะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะผมนะ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้นะผมนะเราจะมาเตรียมตัวในการที่เราจะทำโต๊ะ enchant กันได้แล้วนะผมนะสำหรับโต๊ะ enchant ก็เป็นอะไรที่ epic มากเลยนะผมนะที่เราจะได้ทำกันนะผมนะก็ตอนนี้ผมมีเลเวลที่เพียงพอในการจะ enchant แล้วนะผมนะผมมีถึง 36 เลเวลด้วยกันนะผมนะ ก็ช่วงนี้ก็ลงแต่ Minecraft อย่างเดียวเลยไม่ค่อยลงอย่างอื่นเลยวะก็เดี๋ยวจะหาเวลาไปลงอย่างอื่นบ้างนะผมนะก็คลิปนี้ขอเล่นแบบปิด shader แล้วกันนะครับผมนะ ก็ขออัปเดตเพิ่มนิดหน่อยนะผมนะฟาร์มข้าวจะขยายเพิ่มจากคลิปที่แล้วมาเยอะพอสมควรเลยนะผมนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ AFK ของผมนะผมนะส่วนนี้จะเป็น ฟาร์ม sugar cane นะผมนะที่เอามาไว้เพื่อแค่ปั๊มเฉยๆนะครับผมนะ จริงทำยาวกว่านี้ก็ได้นะผมนะแต่ มันยังไม่ได้โตถึงขนาดนั้นนะผมเลยทำมาแค่นี้ก็พอนะครับผมนะโดยเป้าหมายของเราในคลิปนี้นะผมนะจะทำการทำโต๊ะ enchant ที่มีชั้นหนังสือครบถ้วนนะผมนะผมได้ทำการเตรียมไม้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะผมนะไม้อยู่ในกล่องอันนี้ผมก็ได้ทำวันนี้มาไว้ด้วยนะผมนะก็ไปนั่ง ทำหลายๆอย่างนะผมนะก็ผมก็ไปนั่งเล่นนอกรอบมาแหละก็ ไปเอาวัวเอาแกะมาเลี้ยงนะผมนะสำหรับ การนั่งเล่นนอกรอบนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวทำ สมุดเลยดีกว่า ตอนนี้คือทำโต๊ะ enchant ได้เรียบร้อยแล้วนะผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะหาที่วางโต๊ะ enchant กันดีไหม เอาเป็น ตรงไหนดี เจาะลงไปตรงนี้ปะล่ะ
คันหูแป๊บนึงนะฮะ
เจาะตรงนี้ก็ได้นะผมนะแล้วก็มีข่าวดีอะไรจะมาบอก นิดนึงตรงที่ไมค์ผมนะผมนะก็ผมไปตั้งค่ามาแบบตั้งค่ายั่งนานกว่าจะทำให้เสียงลมมันหายออกไปได้นะผมนะ คือตอนนี้ผมว่า คือตอนนี้เสียงผมมันค่อนข้างจะเรียกว่าไงนะผมปรับให้เสียงค่อนข้างจะดังนะผมนะเพราะ อะไรก็ไม่รู้แหละแต่คือแบบว่ามันสามารถลดเสียงลมได้แล้วนะผมนะและเสียงผมมันจะ ชัดแจ๋วแบบใสกิ้งเลยนะผมนะ ก็ตรงนี้ผมจะทำเป็นที่วางโต๊ะ enchant นะผมนะที่วางโต๊ะ enchant ตัว enchant ก็จะวางตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็จะทำแบบนี้แหละ แล้วก็ส่วนผสมนะผมนะ ก็จะมีไม้ test นะ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะผมนะ ก็ เอาวางไว้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้แล้วกันเนาะ แล้วก็ทำพื้นให้มันดูแบบ ดูดีหน่อยนะฮะ อะไรอย่างงี้นะ ก็เมื่อเรามีตัว enchant นะผมนะ เราก็จะได้มีสิ่งที่เรียกว่า Fortune 3 กันสักทีนะ แล้วเมื่อเรามี Fortune 3 เราก็จะมีเกราะเพชรใช้กันได้แล้วนะผมนะ เอานะ ก็ ไอ้ตั้งแต่ตรงเนี้ย จะเป็นชั้นหนังสือนะผมนะ จะเป็นชั้นหนังสือวางนะผมนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ เอาจริงคือมันไม่ต้องใช้ถึง 18 อันหรอก มันก็ได้เลเวลสูงสุดของมันแล้วนะผมนะ แต่ที่ผมจะเอา 18 อันนะผมนะ เพราะว่าเพื่อความสวยงามแบบ ล้วนๆเลยนะผมนะ ล้วนๆกันเลยทีเดียว ก็จาก คลิปก่อนนะผมนะ คลิปก่อนคลิปไหนวะ คลิปที่3บ้าที่ผมขุด obsidian มานะครับผมนะ ที่ผมขุด obsidian มาก็ขุดมา4ใช่ไหม 1 2 3 4อ่ะฮะ เราต้องใช้เพชร2เม็ดนะผมนะในการทำตัว enchant ก็จะได้ประมาณนี้นะผมนะ ให้วางตามนี้นะผมนะ ก็ปุ๊บปุ๊บ ชิบชิบแล้วก็สมุดเป้งแล้วก็เป้ง achievement ทำไมเด้งวะ Enchanting Table ครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ ก็ ปาไปเลย นะก็เราก็จะได้โต๊ะ enchant มาแล้วหนังสือมันหาตามเราได้ด้วยแจ๋ววะ นี่ทำไมเพชรมันมี4จุดวะ ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็โต๊ะ enchant นะผมนะ ก็วางไปก็จะได้เลเวล6นะผมนะ ก็ ปกติของมันแหละ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่หนังสือไง ถ้าเราใส่เลย ถ้าว่าเราใส่ชั้นหนังสือนะผมนะ มันก็จะได้เลเวลที่เยอะกว่านี้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะทำการตกแต่ง ไม่ต้องใส่ทำไมตัวมันสูงขึ้น ผมเปลี่ยนท่านั่ง อย่างนี้ แล้วก็ได้ คลิปก่อนขุด glowstone มานะผมนะ ก็ ไหนๆก็เอามาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์สักทีนะฮะ ชิบตรงกลางตรงกลาง เป็น นี่ นี่แหละฮะ ก็ตกแต่งนี่แหละ <laughs> ตกแต่งแบบ ปูปลาปลานะครับผมนะ โคตรจะงูงูปลาปลาตกแต่งอะไรกูเนี่ย ชึบชึบเฮ้ย ชึบชึบ นี่ด้วย ชึบชึบ นี่ก็สวยแล้วเว้ย เออ เดี๋ยวนี้มันดูแบบยังไงอะ ทำอย่างนี้แล้วกัน เออทำอย่างนี้แล้วกัน แค่นี้นะผมนะ ต่อไปที่เราต้องการคือหนังวัวจำนวนมากนะผมนะก็ ใช้หนังวัว คิดแป๊บ3หนังต่อชั้นหนังสือ1เล่มหมอ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 2 3 4 5 6 3 6 18ใช่เหรอวะ1 2 3 4 5 6 3 6 18จะทำแถวหนึ่งต้องใช้หนังวัวถึง18อันนะผมนะ18 18 2 18 2ได้เท่าไหร่18 2 36 8 2 36 18 3 18 3ไม่รู้ช่างมันนะฮะผมนะ อุ้ยมืดแล้วนอนก่อน เอาเป็นว่าใช้เยอะแล้วกันเลย ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ขยายชูการ์เคนแล้วก็ ไอ้วัวนะครับผมนะเพื่อ โต๊ะชาร์จในอนาคตของเรานะผมนะก็ ขยายฟาร์มข้าวให้มันดูแบบ ให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้นะผมนะก็เผื่อวิลเลเจอร์ในอนาคตด้วยแต่วิลเลเจอร์ในอนาคตก็คงใช้แครอท แท้แหละเพราะว่ามันประหยัดกว่านะฮะ ไว้ให้อาหารไปได้หรือยังก็ขออนุญาตนะฮะ อันไหนว่าอันนี้หรือเปล่า ไม่เกี่ยวไม่ใช่คืออะไรวะ อันนี้ก็ปิดไม่ให้หมดเลย ไม่เกี่ยว ไหนอ่ะอันนี้เหรอ ไม่รู้แต่เสียงมันน่าโหนวกหูมากเลย โอเคอันนี้นะ ให้อาหารใหม่ได้ไหมได้ยังได้หรือยังได้หรือยัง ได้แล้วนะผมนะ คนคิดว่าบัวแค่นี้มันพอหรือยัง ถ้าในความคิดผมนะผมคิดว่า น่าจะยังไม่พอนะฮะเพราะว่าวัวมันก็ไม่ใช่โอกาส 100% ด้วยที่จะ drop หนังนะฮะ เอาจริงคือไปฆ่าม้าไปฆ่ากระต่ายก็ได้แหละแต่คือ ม้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไบโอมนี้มีม้าหรือเปล่า ยังไม่หมดยังไม่หมด นะได้เพิ่มอีกไหม ติดยัง <coughs> เสียงไปไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า biome นี้มีม้าหรือเปล่านะผมนะก็เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะผมนะเย่ โอเคนะผมนะผมเก็บเกี่ยวพืชพวกนี้เสร็จแล้วนะผมนะก็เดี๋ยวจะรอให้ sugar cane มันโตหมดแล้วค่อยเก็บเกี่ยวนะผมนะ เป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะผมนะแล้วก็อย่างที่รู้กันนะผมนะว่า ผมเจอเพชรไปเยอะมากนะผมนะ ก็มีเพชรให้ขุดกันนะผมนะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมนะก็จะวนเวียนอยู่กับการ enchant นั่นแหละก็ยังไม่ได้ลงไปขุดหรอก เพราะว่าเราจะลงไปขุดภายใน คลิปหน้านะผมนะ ก็ในถ้ำตรงนั้นแหละที่เคยลงไปอ่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอให้พวกมันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำการแบบว่า ด้วยเดี๋ยวว่าแล้วค่อยทำการทำให้มันหายไปทีละตัวทีละตัวนะฮะ ผมไม่อยากพูดคำนั้นมันดูโหดร้ายเกินไปส่วนแกะก็เอามาเลี้ยงไว้เฉยๆนี่แหละฮะ เรียบร้อยสุดยอดเลย เอาจริงนะ เราเก็บกระต่ายไปก็ได้นะ แต่ไม่เอานะครับไม่เอาเราไม่ใช่คนโหดร้ายอย่างนั้นนะ ดูสัตว์เลี้ยงเราสิ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องห่วงนะผมนะมันไม่ได้เล็กแค่นี้แน่นอนนะผมนะในอนาคตก็คือจะขยายให้แบบ ให้เต็มที่ไปเลยนะผมนะแล้วก็จะเอาวิลเลเจอร์มาใส่ทำฟาร์มแม่งในนี้แหละ เป็นการทำฟาร์ม bone meal แล้วใช่ครับคุณลืมกินข้าว ก็เดี๋ยววิ่งวนเอาไว้งี้แล้วกันนะผมนะก็ เดี๋ยวจะรอเวลาสักพักแล้วเราจะไปจัดการวัวกันแล้วเราจะดูว่าได้หนังมาเท่าไหร่นะผมนะก็เดี๋ยวเจอกัน ที่เราก็ คิดว่าน่าจะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว sugar cane แล้วนะผมนะผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผมนะเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวกันเลยดีกว่าเนาะ ชิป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  แล้วก็ผมคิดว่าผมจะขยายเนี่ย ไปถึงตรงนี้เลยนะผมนะฟาร์ม sugar cane เพราะว่าผมจะเอาไว้ปั๊มเลเวลปั๊ม emerald ด้วยนะผมนะ ไอ้เบียดโว้ย ไอ้เบียด ออกกัน โอเคนะผมนะเราได้เวลามาค่ะ ทำการจัดการแล้วนะผมนะในนี้มีวัวอยู่ประมาณ ร้อยกว่าตัวได้นะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะผมจะใช้ขวานในการสังหารนะฮะ ไปดูเลยขออนุญาต fast forward ภาพไปกันนะครับเจอกัน ดูกันไปได้เท่าไหร่56อันอย่างนั้นเหรอ พอไหมวะ ไม่รู้อะ ลองดู ชิป โป้ง ปุ๊บ ยังเหลือ 26 เล่ม เฮ้ยพอ ผมว่าพอนะ ผมว่าพอ เย่ ก็เก็บ วันนี้ไว้กัน กิกะ เนื้อเหรอ ปิ้งปิ้งไป อ้ำ ไม้อยู่ไหนวะ ปึ๊บ ปั๊บ โป้ง พอดีพอดีเลย โอเคครับพอครับผม แต่ยังไงในอนาคตก็คงคิดว่าต้องใช้น่าจะต้องใช้หนังเยอะกว่านี้นะผมนะเพราะว่าเราจะทำ ไอ ไอเนี่ยไออะไรวะ ไอ อยู่ไหนวะ ไอ นี่ ในอนาคตเราจะทำอันนี้ไปวางที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เพราะว่าเราจะต้องการหาของดีๆนะผมนะหาของดีๆที่สุดนะ เราก็จะหาสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากพวก โต๊ะพวกนี้อุ้ยเลยไม่ผมจะ40ไปได้มา เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะผมนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะผมนะสำหรับ pickaxe อันแรกที่ได้คือ Silk Touch เหรอ Silk Touch ก็น่าสนใจดีนะฮะ ดี ที่ไทยก็น่าสนใจอยู่นะ แต่แบบ ผมอยากได้ Fortune ก็ขออนุญาตนะฮะ วิ่ง ไม่ต้องสืบให้มากความเลยฮะปุ๊บปั๊บปั๊บ ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากได้นอกจากเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ลุ้นมากเลยเว้ยสำหรับสิ่งที่ผมจะอยากได้หน่อยเนี้ยคือผมจะได้แค่ Fortune 3ปกติหรือว่าผมจะได้อะไรเสริมมาด้วย ของที่ผมอยากได้เสริมมามีอยู่แค่2อย่างนะผมนะไม่ว่าจะเป็น Efficiency 4 หรือไม่ก็ Unbreaking 3 คือถ้าจะให้ดีเนี่ย คือถ้าจะให้ดีอ่ะอย่า Fortune 3 อย่างเดียวคือแค่ Fortune 3 อย่างเดียวมันก็โอเคแล้วนะผมนะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นอ่ะ น่าจะเพิ่ม Unbreaking 3 เข้าไปด้วยนะผมนะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะผมนะเราต้องมี Efficiency 4 Fortune 3 และ Unbreaking 3 นะผมนะมาดูว่าผมจะได้อะไรบ้าง1 2 3ตาปิดตาเมื่อกี้เห็นลางๆอ่ะ Efficiency 4 นะผมนะถือว่าโอเคเลยนะผมนะ ถือว่า โอเค นะผมนะ ใช้ได้เลยนะผมนะใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ ก็อย่างที่บอกไปนะผมนะว่าจะให้ดีขั้นสุดมันต้องมี ไอ้นี่ด้วยนะฮะผม Unbreaking 3แต่ครั้นี้ก็ดีแล้วนะ ตอนนี้เราได้ rare item มาแล้วนะผมนะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าจะไปขุดเพชรกันนะผมนะ โอเคมา ก็ไปยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันแล้วเจอกัน